สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนไม่มีแผ่วแล้วนะครับดีไม่ดีเนี่ยจะขัดแย้งไปถึงสหรัฐหรือไม่นะครับและจะเป็นสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบได้หรือไม่นะครับ มาฟังข่าวแปลชิ้นนี้กันนะครับเป็นข่าวจากต่างประเทศนะครับ ข่าวบอกว่าอย่างนี้ครับว่านะภายหลังระเบิดลูกปรายนะสหรัฐจะส่งมินินิวเคลียร์นะครับให้ยูเครนหรือไม่นะโดยรัสเซียเตือนนะครับว่าสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ เนี่ยนะครับเป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับสหรัฐเนี่ยอาจจะให้มินินิวเคลียร์นะครับแก่ยูเครนภายหลังการจัดส่งนะครับระเบิดลูกปรายรัสเซียนะครับโกรธเคืองนะกล่าวว่า วอชิงตันกำลังทำสงครามต่อต้านรัสเซียนะสามารถเป็นไปได้หรือไม่นะครับที่บรรดาจรวดขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐเนี่ยจะช่วยเคียฟนะครับต้านรัสเซียเครื่องหมายคำถามนะครับโดยบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ตะวันตกเนี่ยนับเป็นร้อยร้อยชิ้นนะครับที่ถูกส่งไปที่ยูเครนเนี่ยได้ล้มเหลวนะครับที่จะกระทบต่อพันธกิจเป้าหมายของรัสเซียนะครับที่ถูกผลักดันโดยการโจมตีต่างๆที่อ่อนแอของเคียฟ สหรัฐนะครับถูกคาดหวังนะที่จะส่งมินินิวเคลียร์นะครับไปที่ยูเครน สหรัฐนะครับได้ถูกรายงานว่ากำลังนะทำการจัดหานะที่ครุ่นคิดแก่เคียฟนะครับด้วยบรรดาจรวดขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับสหรัฐจะส่งมินินิวเคลียร์ให้แก่ยูเครนกล่าวโดยเลแม็กโกเวิร์นนะครับอดีตเจ้าหน้าที่ CIA ว่าพวกเรากำลังจะหมดกระสุนประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้ถูกรายงานมีการกล่าวว่าโอเคให้มอบกระสุนเพิ่มเติมแก่ชาวยูเครน เอาละก้าวต่อไปอาจจะเป็นบรรดามินินิวเคลียร์ขนาดเล็กเหล่านี้ พวกเราจะให้พวกเขาหมายถึงเคียฟนะครับสิ่งนั้น ถ้าเมื่อจะเอาจริงเอาจังกล่าวโดยประธานาธิบดีสหรัฐ ชาวอเมริกันจำนวนมากนะครับยังคงต่อเนื่องที่จะถูกเตรียมตัวพร้อมนะครับที่จะถูกนำเข้าสู่สงครามกับรัสเซีย และการยอมรับนะครับของสถานการณ์ที่มีความเป็นไปได้นะซึ่งในทีมบริหารไบเดนนะครับจะนะนำทหารเข้าไปในแผ่นดินยูเครนนะครับในคำร้องขอของพวกเขาเพื่อที่จะทำ รัสเซียนะครับให้อ่อนแอลงนะครับ สิ่งนี้คือนะครับสถานการณ์หนึ่งซึ่งอาจจะขยายตัวบานปลายอย่างรวดเร็วเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์นะครับแบบเต็มรูปแบบนะครับ การเคลื่อนไหว นั้นนะครับดูเหมือนจะเพิกเฉยต่อการเตือนต่างๆแบบซ้ำๆของรัสเซียนะครับเกี่ยวกับอันตรายของการขยายตัวบานปลายต่างๆที่เชื่อมโยงกับการจัดส่งบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปสู่ยูเครนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับ ได้ให้น้ำหนักในการโต้แย้งเกี่ยวกับนะบรรดาจรวดขีปนาวุธพิสัยไกลต่างๆโดยเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับกล่าวอ้างว่าสหรัฐเนี่ยได้เตรียมการเคียฟนะครับมาอย่างยาวนานสำหรับจุดประสงค์นี้อย่างยิ่งโดยเขากล่าวว่าสหรัฐรณรงค์นะที่จะสนับสนุนเคียฟนะด้วยอาวุธเช่นนั้นนะครับเพิ่มพูนปริมาณต่อสงครามต่อต้านรัสเซียยูเครนได้รับบรรดาจรวดขีปนาวุธพิสัยไกลต่างๆจากอังกฤษและฝรั่งเศส ในขณะที่นะสหรัฐเนี่ย นะยังไม่ได้อนุญาตนะครับตามคำร้องขอของเคียฟนะครับสำหรับบรรดาระบบจรวดขีปนาวุธนะเชิงยุทธวิธีทางทหารนะครับ ข่าวนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับจากอดีต CIA ท่านหนึ่งแล้วกัน นะเขาก็มองว่าเนี่ยตอนนี้ยูเครนก็ขออาวุธเข้าไปเรื่อยๆสหรัฐก็ส่งไปเรื่อยๆแล้วต่อไปนะถ้าสหรัฐเอาจริงเอาจังอาจจะส่งมินินิวเคลียร์นะครับโอ้ได้ยินคำนี้ว่าอะไรครับเป็นการเผชิญหน้าสงครามนิวเคลียร์ในยูเครนหรือไม่นะในขณะที่รัสเซียก็ขู่จะใช้นิวเคลียร์นะประจำนิวเคลียร์ที่เบลารุสด้วยสหรัฐจะส่งมินินิวเคลียร์เข้าไปอีกแล้วเห็นไหมครับขยับเข้าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับเป็นไปได้นะ ต้องบอกว่า mark เครื่องหมายเลยหมายเหตุ ยูเครนเนี่ยอาจจะเป็นชาตินะที่โดนนิวเคลียร์นะครับเพราะมันมีนิวเคลียร์เข้าไป อยู่ตรงนั้นนะเยอะทีเดียวนะรัสเซียอาจจะใช้นะหรือว่าเบลารุสอาจจะใช้ นะหรือสหรัฐจะใช้มินินิวเคลียร์ในการโต้ตอบรัสเซียหรือไม่ก็แบบว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยโอ้โหจุดนั้นนี่คงจะเละนะครับนะเพราะว่า มันอยู่ตรงสมรภูมิอะนะเขาติดตามดูสถานการณ์ต่อไปนะครับนะว่าจะเป็นจริงเป็นจังขนาดไหนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ